7. อวิชชาสูตรว่าด้วยอวิชชา 1087 ภิกษุนั้นนั่งณที่สมควรแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าอวิชชา อวิชชา อวิชชาเป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลจึงชื่อว่าตกอยู่ในอวิชชา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุ ความไม่รู้ในทุกข์ ความไม่รู้ในทุกขสมุทัย ความไม่รู้ในทุกขนิโรธ ความไม่รู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นี้เรียกว่าอวิชชา และด้วยเหตุเพียงเท่านี้ บุคคลจึงชื่อว่าตกอยู่ในอวิชชา ภิกษุ เพราะเช่นนั้น เธอพึงทำความเพียร เพื่อรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อวิชชาสูตรที่7 จบ